อ้าวยิงให้เข้ารู เข้าไหม โอ้เกือบไปแล้วเอาอีกเอาอีกลูกเอาอีกเอาอีก แถวยาวเลยเข้าแถวมาเอาโอ้โห แม่นมาก โอ้โห แม่นจังเลยเนี่ย
ถือให้หน่อย
อ้าว
ช่วยหน่อย
ช่วยหน่อยได้เยอะเลยเห็นไหม นี่แม่น แม่นเข้ารูเลยนู่นดูพี่ก็ยิง ดูดูดูพี่ก็ยิงโอ้โห เอาไปเอามาดูนี้ต่อแล้ว อ่า นี่ไป พี่จ่า มีดนตรีด้วยนะเฮ้ยวันนี้น้องแม่นมากได้เยอะเลยเห็นไหม นี่ขนม โอเค อ้าวยิ้มหวานเลยเมื่อกี้เล็งเป้าป่ะ เล็งเป้าด้วยใช่ไหมเข้าบุ้นเลย อ้าว bye bye เลยไป
ทำไมหนูได้แต่เลขห้า
อ๋อ อ้าว bye bye เลย bye bye สวัสดีปีใหม่เฮ้ยสวัสดีวันเด็ก เดี๋ยววันเด็กปีหน้าไปเที่ยวไหนต่อเนี่ย
ไปเที่ยว
ปีหน้า อ๋อโอเคไป